ณ ศาลามหาทานบารมี โรงครัว เจ็ดสิบเอ็ด ปีวัดพระธรรมกาย คณะเจ้าภาพผู้ใจบุญก็ได้นำข้าวสารอาหารแห้ง อาหารสด ผลไม้ตามฤดูกาลมาร่วมบริจาคสำหรับใช้ในการบริหารจัดการภายในวัดพระธรรมกายนะคะ ซึ่งก็เป็นการสนับสนุนงานสาธารณสงเคราะห์ด้วย โดยการถวายสังฆทานทุกครั้ง พระนิวัฒน์ ยติวัฒโน หัวหน้ากองผลิตอาหารสำเร็จรูปน้ำดื่มปานะคลังเสบียง ฝ่ายโภชนาการ ได้เมตตาเป็นประธานสงฆ์รับมอบสังฆทาน สำหรับการถวายสังฆทานทางโรงครัว เจ็ดสิบเอ็ด ปีวัดพระธรรมกาย ได้ให้มีกิจกรรมนะคะ สามารถให้พุทธศาสนิกชนมาร่วมบุญผ่านระบบ Zoom นะอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นพิธีตักบาตรออนไลน์ประจำวัน พิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน นอกจากนี้ศาลามหาทานบารมีโรงครัว เจ็ดสิบเอ็ด ปี ยังเปิดรับบริจาคข้าวสารอาหารแห้ง และวัตถุดิบสำหรับอาหารปรุงสุก นอกจากนี้เจ้าภาพผู้ใจบุญทุกท่านยังสามารถร่วมบุญผ่านทางช่องทางต่างๆได้ดังนี้นะ โดยสามารถส่งข้าวสารอาหารแห้งทางระบบขนส่งต่างๆ ตามช่องทางที่สะดวกนะคะ มาที่พระนิวัฒน์ยติวัฒโน ศาลามหาทานบารมี โรงครัว เจ็ดสิบเอ็ด ปีวัดพระธรรมกาย ยี่สิบสามทับสอง หมู่ เจ็ด ตำบลคลองสาม อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี หนึ่งสองหนึ่งสองศูนย์ ค่ะ หรือว่าจะร่วมบุญผ่านทางธนาคารกรุงไทย บัญชีวัดพระธรรมกาย หมายเลขนะคะ หนึ่งห้าสองหนึ่ง สองศูนย์สองศูนย์แปดเจ็ด ค่ะ สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ผู้ประสานงานบุญที่ท่านสังกัด หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์แปดเจ็ด ห้าหนึ่งแปด ห้าห้าห้าหก ศูนย์แปดศูนย์ หกศูนย์สอง หนึ่งสองหนึ่งห้า ค่ะ